بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسولنا الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ครับขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ยืดเวลาของชีวิตของเราให้ ดำเนินอยู่นะครับ ซึ่งมันเป็นโอกาสในการ ได้ทำอะไรอีกหลายๆอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ได้แก้ไขในส่วนที่เราผิดพลาด ถ้าเราทำบาป เวลาชีวิตยังมีอยู่วันนี้เราก็ได้ตอบัตตัว ถ้าเราไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียน อัลกุรอานหรือหะดีษของท่านนบีหมายถึงไม่ได้เรียนรู้เรื่องของอิสลาม เราก็ได้เริ่มพัฒนาตัวเราเอง นะครับ พี่น้องครับ การศึกษาอัลกุรอาน การทำความเข้าใจ ในสิ่งที่ถูกกล่าวไว้ในคัมภีร์ของอัลลอฮ์เนี่ย เป็นภารกิจหลักของบรรดาซอฮาบะห์ นะ และก็เป็นสิ่งเดียวที่ท่านนบีได้ นำมาและก็ได้สอน บรรดาซอฮาบะห์นะครับบรรดามุสลิมยุคแรกที่ศรัทธาต่อท่านนบี เป็นภารกิจที่ท่านนบีได้ทุ่มเท นะครับและใช้เวลาทั้งหมดในชีวิตของท่าน เพื่อที่จะ เผยแผ่สอนให้ความเข้าใจ และก็นำสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานมาสู่การปฏิบัตินะครับ ดังนั้นชีวิตประจำวันของพวกเรา นะครับการได้อยู่กับอัลกุรอานการได้นั่ง ศึกษาหะดีษของท่านนบีนะครับในแต่ละวันนี้ จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ สำหรับวันนี้ จะนำพี่น้องเดินทางต่อใน ซูเราะห์ อัล-มุลก์ ซึ่งก่อนหน้านั้นผมได้นำอายะห์ที่หนึ่งนะครับมาพูดคุย โดยอธิบายอ้างอิงจาก ตัฟซีรอิบนุกะซีร นะซึ่งบรรดาอุลามะได้ ให้ความเข้าใจ และก็ได้นำหะดีษของท่านนบีมา เพื่อที่จะเพิ่มความเข้าใจให้กับเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับซูเราะห์ยังอยู่ที่ซูเราะห์ อัล-มุลก์ เราก็จะศึกษา ทำความเข้าใจ กันไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่ผม ยังอยู่ที่ซูเราะห์ อัล-มุลก์อันเนื่องจาก ความสำคัญที่ท่านนบีได้กล่าว ที่ข้างต้นที่เราได้พูดคุยกันแล้ว นะว่าซูเราะห์ อัล-มุลก์เนี่ยจะ จะช่วยเหลือผู้ที่เรียนผู้ที่ศึกษาผู้ที่อ่าน ในวันกิยามะฮ์ ฮัตตากุฟิรกูฟิรละฮู ขอจากอัลลอฮ์ให้อภัยจนกระทั่งได้รับการอภัย ขอจากอัลลอฮ์ให้ ได้เข้าสวรรค์จนกระทั่งได้เข้าสวรรค์อันนี้คือคำยืนยันจากท่านนบีแน่นอนว่าการยืนยันจากท่านนบีนั้น คือความจริง และเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นจริง ในวันที่เรา ยืนต่อหน้าอัลลอฮ์ วันที่เรามีบาปหนา และแต่เรายังให้ความสำคัญในการอ่านศึกษาซูเราะห์อัลมุลก์ ซูเราะห์อัลมุลก์ก็จะมามาหาเราแล้วก็ได้ขอจากอัลลอฮ์มุคอซอมะห์ ตามรากศัพท์มุคอซอมะห์คือโต้เถียงนะครับ ในที่นี้หมายถึงว่าพยายาม ร้องขอจากอัลลอฮ์ให้อภัยทั้งๆที่เรามีบาปแต่อัลลอฮ์ ก็อภัยเนื่องจาก ซูเราะห์นี้ได้ขอ กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับถ้าเรามอง จากเนื้อหาตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก ในชีวิตของเรา ในฐานะที่เราเป็นบ่าว และก็ได้นำหลักการนำคำพูดของอัลลอฮ์มาศึกษาและคำพูดของอัลลอฮ์ ก็คือกะลามุลลอฮ์คืออัลกุรอานน่ะจะไป ต่อรองกับอัลลอฮ์ให้กับเราในวันกิยามะฮ์นะครับเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก ถ้าเราเห็นความสำคัญ นะเราก็จะจะต้องรีบกลับมาและก็ทำความเข้าใจและก็ศึกษานะครับ ใน อายะถัดมาคืออายะที่สอง นะวันก่อนได้พูดถึง เอ่ออายะที่หนึ่งนะครับตะบารักัลลซีบิยะดิฮิลมุลกุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีร อายะที่หนึ่งอัลลอฮ์ได้พูดถึงตะบารักความจำเริญ ของพระองค์ แล้วก็ บิยะดิฮิลมุลกอำนาจนะพระองค์มีอำนาจอยู่ในมือของพระองค์ วะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรพระองค์คือผู้ที่กอดีรมีความสามารถเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง ทีนี้อายะถัดไปหลังจากนี้ อัลลอฮ์จะพูดถึงความสามารถของพระองค์ นะครับ ในหลายๆ อายะด้วยกันในซูเราะห์อัลมุลก์ และก็ ในซูเราะห์อื่นๆ แทบจะทั้งหมดหมายถึงทั้งหมดทั้งอัลกุรอานทั้งเล่ม พระองค์ได้พูดถึงความสามารถของพระองค์ และก็พูดถึงความอ่อนแอของมนุษย์ พูดพูดถึง ความ เขาเรียกว่าความพูดถึงเกียรติยศของพระองค์ และก็พูดถึง ความไร้ค่าหรือไร้เกียรติยศของมนุษย์ อันเนื่องจากว่า ถ้าหากว่าเขา ไม่ได้อยู่ใน เส้นทางไม่ได้อยู่ใน เนื้อหาที่จะนำเขาไปสู่การมีเกียรติเนี่ยมันก็จะไร้ค่าทันที นะครับ ในอายะถัดมาอายะที่สอง พี่น้องลองเปิดดูในซูเราะห์ อัล-มุลก์นะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อัลลซีคอลักัลเมาตวัลฮายาตลิยับลุวะกุมอัยยุกุมอะห์ซะนุอะมะลา วะฮุวัลอะซีซุลฆอฟูร นะครับ อายะที่สอง อัลลอฮ์ได้เริ่มเปิดถึง เปิดให้มนุษย์ได้เห็นถึงความสามารถของพระองค์ อัลลซีคอลักัลเมาตวัลฮายาต โดยที่พระองค์ได้บอกว่า อัลลซีพระองค์คือผู้ที่คอลักัลเมาตวัลฮายาตะ ผู้สร้าง ความตาย และการเป็น แต่ผมแปลตามศัพท์ให้พี่น้องได้ดูจากภาษาอาหรับใครที่มี อัลกุรอานอัลเมาต์ก็คือความตาย วัลฮายาต ก็คือการเป็นก็คือการมีชีวิต ในอายะนี้อัลลอฮ์ได้พูดถึงความตายก่อน และก็มาพูดถึงการเป็นหรือการมีชีวิต เราเห็นว่า เอ่อ วัสดัลลาบิฮาตินอายะติมันกอลอินนัลเมาตะอัมรุนวุญูดียุนลิอันนะฮูมัคลูกุน นะครับ อายะนี้ได้พิสูจน์ให้เห็น บรรดา นักมุฟัสซิดคือนักอธิบายอัลกุรอานนักวิชาการ อัลกุรอานเนี่ยได้ ได้พูดว่าได้บอกว่า อัลเมาอัมรุนวุญูดียุน การตายนั้น อัมรุน คือเรื่องที่วุญูดเรื่องที่มีอยู่ นะครับความตายนั่นคือสิ่งที่มีอยู่มีอยู่ที่ไหน มีอยู่ใน ทุกสรรพสิ่ง นะครับมีอยู่ในตัวมนุษย์ มีอยู่ในสัตว์ มีอยู่ใน ต้นไม้ แม้กระทั่งโลกดุนยา ที่เรา อาศัยอยู่ ก็มีจุดสิ้นสุด นะครับ อัลเมาตุอัมรุนวุญูดียุนลิอันนะฮูมัคลูกทำไมการตายเนี่ยถึงมีอยู่ในทุกสรรพสิ่ง เราพยายาม พยายามติดตามอายะห์ และมองเห็นถึงความสามารถของพระองค์ ในทางกลับกันมองเห็นถึงความ อ่อนแอของเรา เพื่ออะไรเมื่อเรามองเห็นถึง ความสามารถของอัลลอฮ์เราก็จะมองเห็นถึงความอ่อนแอของเรา เราก็จะเป็นบ่าวที่ถ่อมตนเราก็จะเป็นบ่าวที่ขอบคุณกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือคุณค่าที่มีอยู่ในอัลกุรอานคือสิ่งนี้คือสิ่งที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปลูกฝังลงในวิถีชีวิตของบรรดาซอฮาบะห์ นะครับ ความ เย่อหยิ่ง การมองเห็นความสามารถของตัวเอง เอ่อที่ลดลง แล้วก็ การมองเห็นความยิ่งใหญ่และความสามารถของอัลลอฮ์ สิ่งเนี้ย เมื่อมันเกิดขึ้นในวิถีชีวิตของมนุษย์มนุษย์จะมีความรักและความผูกพัน ฉันพี่น้อง เพราะในนั้นนะครับการมองเห็นความอ่อนแอ มองเห็นความสามารถความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันจะทำให้ คุณลักษณะที่จะสร้างปัญหาในการอยู่ร่วมกันในสังคมนั้นก็จะหมดไป ความเป็นพี่น้องก็จะกลับมา ความรักความเอื้อเฟื้อความเผื่อแผ่ก็จะกลับมานะครับความตระหนี่ความเห็นแก่ตัวก็จะหมดไป นะครับความเย่อหยิ่งการตะกับบรซึ่งมันมันจะสร้างปัญหาในสังคมมนุษย์เนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะหมดไป อัลลซีคอละกัลเมาตวัลฮายาต อัลลอฮ์บอกว่าพระองค์ได้สร้าง การตาย และบรรดามุฟัสซิรบอกว่าอัลเมาตอัมรุนวุญูดียุน นะครับความตายนั้นมีอยู่จริง มีอยู่ในทุกสรรพสิ่งลิอันนะฮูเพราะอะไร ทำไมการตายหรือการสิ้นสุดมีอยู่ในทุกสรรพสิ่งลิอันนะฮูเพราะ มัคลูกุน เพราะสิ่งเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมา มีจุดเริ่มต้นและมีจุดสิ้นสุด ตรงนี้เราเห็นว่ามุสลิมเรา ทุกคนอัลฮัมดุลิลลาห์ครับ เราได้รับคำตอบ นะครับในขณะที่ คนต่างศาสนิก นะครับ ยัง หาคำตอบว่าจริงๆแล้วมนุษย์มาจากไหน เกิดขึ้นอย่างไร อะ แล้วก็มีเป้าหมายในการดำรงชีวิตอยู่อย่างไร หลังจากที่จบชีวิตไปแล้วจะไปไหนเป็นคำถามที่ คนอื่นที่นอกเหนือจากมุสลิมไม่เข้าใจพยายามค้นหาแต่ก็ไม่เข้าใจ นะครับ ถามว่ามุสลิมเข้าใจไหมมุสลิมที่เข้าใจเอ่อมุสลิมที่ศึกษาคัมภีร์ของอัลลอฮ์เข้าใจ แต่ว่าวิถีชีวิต จะดำรงไปดำเนินชีวิตตามความเข้าใจของตัวเองหรือไม่นั้น เป็นเรื่องของความถี่ ในการนั่งในการศึกษา คัมภีร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าหากว่าการอยู่กับอัลกุรอานการศึกษาคัมภีร์ของอัลลอฮ์การศึกษาหะดีษของท่านนบีน้อย แม้จะเข้าใจเป้าหมายแต่วิถีชีวิตของพวกเราก็จะสวนทางกับอัลกุรอาน นี่คือสิ่งที่น่ากลัวโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันกระแสต่างๆที่เข้ามา กระแสเหล่านั้นก็คือข้อมูลนี่ที่ทะลักเข้ามาในสังคมของเรา นะครับ วะมานันอายะ ทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงได้กล่าวการตายก่อนการเป็น นะครับ บรรดามุฟัสซิดบอกว่า วะมะนันอายะ นั่นหมายความว่าความหมายของอายะนี้อันนะฮูเอาจดันขอลาอิกะมินันอาดามี นั่นหมายความว่าอัลลอฮ์กำลังจะบอกให้เราเข้าใจว่าพระองค์ได้ ทำให้ ขอลาอิกมนุษย์ หรือสรรพสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเอาจะทำให้มีขึ้น มินันอาดัมจากอาดัมอาดัม จากศูนย์ นะครับ เกิดขึ้นมาจากศูนย์จากสิ่งที่ไม่มีมาก่อน เออ พระองค์จึงได้กล่าวอัลเมา นะกล่าวการตายก็คือกล่าวสิ่งที่ไม่มีมาก่อน วัลฮายาตและก็กล่าวชีวิต พระองค์สร้างมนุษย์บรรดามุฟัสซิดมุฟัสซิดบอกว่าเอาจดัลลอฮะ เอาจดัลลอฮุนคอลาอิกะมินันอาดามี อัลลอฮ์สร้างมนุษย์ขึ้นมาจากสิ่งที่ไม่มี นะครับเราเกิดขึ้นจากสิ่งที่ไม่มี เอ่อ มันมี อายะห์อัลกุรอานนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด เจอไหมนะครับ อืม เอ่อที่อัลลอฮ์ได้ยกตัวอย่างการสร้าง ไม่รู้จะเจอไหมนะครับ อืม อินนะมัสละอีซาอินดัลลอฮิกะมะซะลิกะมะซะลิอาดัมคอละกะฮูมินตุราบิน ซุมมะกอละ ละฮูกุนฟะยะกูน ในอายะห์ที่ห้าสิบเก้าพี่น้องลองย้อนกลับไปดูในซูเราะห์อัลอิมรอนอัลอิมรอน ผมนำอายะห์นี้ มาเพื่อที่จะ ให้พี่น้องได้เห็นว่าอินนะอัลลอฮ์ได้บอกว่าอินนะมัสละอีซาแท้จริงการสร้างอีซาณอัลลอฮ์นั้นเหมือนกับการสร้างอาดัม นะครับ ปกติการสร้างปกติการเป็นมนุษย์เนี่ยจะต้องผ่าน การปฏิสัมพันธ์ปฏิสนธิ อะระหว่างอสุจิกับไข่ของผู้หญิง นะครับ อันนี้คือกระบวนการสร้างของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ การเริ่มต้น ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมนุษย์นั้นสร้างมาจากสิ่งที่ไม่มี อะ คอละกะฮูอาคอละกะฮูมินตุรอบอัลลอฮ์สร้างมนุษย์สร้างอาดัมมาจากดิน นะครับ ดังนั้นดินเนี่ย กับมนุษย์เนี่ยคนละเรื่องกันเลย นะครับ ดินเนี่ย มาเป็นตัวตนของเรา อัลลอฮ์เอาดินมาและมาสร้างมนุษย์ขึ้นมา เอาจรันขอลาอิกอมินันอาดัมจากสิ่งที่ไม่มีมาก่อน มนุษย์ไม่มีมาก่อน พระองค์สร้างจาก จากดินซึ่งถูกอธิบายในอายะห์อื่นๆดังที่ผมได้นำมาในซูเราะห์ อัลอิมรอนนะครับ อินนามัสลาอีซาอินดัลลอฮิกะมัสลิอาดัมแท้จริงตัวอย่างของอีซาณอัลลอฮ์ เหมือนกับอาดัมคอละกะฮูมินตุรอบินพระองค์ได้สร้างอาดัมนั้นมาจากดิน มนุษย์เกิดความสงสัยคนในยุคนั้นสงสัยในการสร้างในการเกิดของท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลาม นะครับแต่ผมจะไม่พูดประเด็นนี้แต่ให้พี่น้องได้เห็นว่า เราทุกคนนั้น มาจากสิ่งที่ไม่มีมาก่อนแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้มีขึ้นมา อะ เมื่อ พระองค์ให้ชีวิตและให้มาเกิดในโลกดุนยาเนี่ย มาอยู่ที่นี่เพื่ออะไร ลียับลุวะกุมอัยยุกุมอะห์ซะนุอามาลา ถัดมา อัลกุรอานได้อธิบายว่า เอ่อเพื่อที่จะทดสอบพวกเจ้า อายุกุมอะห์ซะนุอามาลา ว่าคนใดจากพวกเจ้าที่อะห์ซะนุอามาลา ได้ปฏิบัติการงานที่ดีที่สุดอืม นะครับดังนั้น ภารกิจหลัก ของชีวิต อ่ะ ภารกิจหลักของชีวิตหลังจากที่เราสร้างเราขึ้นมาและมาอยู่ในโลกดุนยา ภารภารกิจหลักของเราก็คือการปฏิบัติความดี การทำความดี นี่คือภารกิจหลักของเรา นะครับแต่ในการปฏิบัติความดีนั้น ลิยับลุวะกุมอัยยุกุมอะห์ซะนุอามาลาอัลลอฮ์ทดสอบ การทดสอบก็คือทำให้เกิดความวุ่นวาย และไม่สามารถเมื่อมนุษย์วุ่นวายเนี่ยไม่สามารถที่จะ ทำความดีได้ ไม่สามารถที่จะรักษาความดีได้ ไม่สามารถที่จะทุ่มเทเวลาให้ให้ในการปฏิบัติความดีได้ บนบททดสอบเหล่านั้น นะครับ สิ่งที่ต้องเข้าใจหนึ่งก็คือ การงาน นะครับการงานที่เราจะต้องรักษาไว้คือการงานที่ดีอามัลที่ดี อามัลที่ดีก็คือการภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่พระองค์ได้กล่าวไว้ในอายะอื่นวะมาคอลักตุลญินนะวัลอินซอิลลาลิยะบุดูนี ฉันไม่ได้สร้างยินและมนุษย์ อะขึ้นมาด้วยจุดประสงค์อื่นใดแต่ที่ฉันสร้าง ยินและมนุษย์เนี่ยขึ้นมาก็เพื่อที่จะภักดีกับฉันนั้นอะห์ซะนุอามาลาการงานที่ดีที่อัลลอฮ์ให้มนุษย์ มาปฏิบัติในโลกดุนยาก็คือการอิบาดะห์ การภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ลิยับลุวะกุมไอยัคตะบิรฮุมอัยยุฮุมอะห์ซะนุอามะลา อืม อัลลอฮ์ ทดสอบ ว่า จะมีคนใดจากพวกเจ้าอะห์ซานูอามาลาปฏิบัติการงาน ไว้ดีที่สุด กามากอลาตะอาลาดังที่พระองค์ได้กล่าวว่ากัยฟะตักฟุรูนบิลลาฮิวะกุนตุมอัมวาตะฟะอะฮยากุม นะครับซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่ ยี่สิบแปดพี่น้องลองไปเปิดอายะห์ แล้วก็ดูความหมายเพิ่มเติมนะครับดังที่พระองค์ได้บอกว่าพวกเจ้าเนี่ยจะปฏิเสธต่ออัลลอฮ์อย่างไร วะกุนตุมอัมวาตา ก็ในเมื่อก่อนหน้านี้ พวกเจ้าอัมวาตา นะที่ผมได้อธิบายไว้ก่อนหน้านี้ก็คือไม่มี มนุษย์เราไม่มีเอ่อไม่ได้เป็นตัวตนไม่ได้เป็นเรา ไม่ได้มีอะไร นะครับ เราไม่ไม่ได้ เอ่อเราอยู่ในสภาพที่ไม่มีอะไรมาก่อน ไม่ได้เป็นตัวตนไม่มีมือไม่มีตา นะครับไม่ได้เป็นมนุษย์มาก่อนฟะอะฮยากุม จากสิ่งที่ไม่มีฟะอะฮยากุม พระองค์ก็ทำให้พวกเรามีชีวิตขึ้นมาดังนั้นเมื่อพระองค์ เป็นผู้ที่ทำให้เรามีชีวิต กัยฟะตักฟุรูนบิลลาห์และพวกเจ้าจะปฏิเสธจะฝ่าฝืนจะทรยศกับอัลลอฮ์ได้อย่างไร อัลกุรอานได้ตั้งคำถาม ปัญหาก็คือ เอ่อเมื่อเราไม่ศึกษาอัลกุรอานเนี่ยเราเราไม่มีเขาเรียกว่า เอ่อเราไม่มีโอกาสได้คิด ไม่มีโอกาสได้ใคร่ครวญ เมื่อไม่มีโอกาสได้คิดได้ใคร่ครวญในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานมนุษย์ก็อยู่ในสภาพของการฝ่าฝืนอยู่ในสภาพของการปฏิเสธ ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ดังนั้นเอ่อสิ่งที่ ผมได้นำมาพูดคุยกับพี่น้องนะครับในคืนนี้ เอ่อเพื่อให้เราได้เห็นถึง เอ่อความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการสร้างของพระองค์พระองค์มีความสามารถเหนือทุกสิ่งทุกอย่างและด้วยความสามารถของพระองค์นี้เองที่พระองค์ได้ทำให้มนุษย์เกิดมาจากสิ่งที่ไม่มีมาก่อน นะครับ วัลฮายาตและก็มีชีวิตขึ้นมา และเมื่อมีชีวิตในโลกดุนยาภารกิจหลักที่เขาต้องปฏิบัติก็คือ อะห์ซานุอามาลาก็คือในเรื่องของความดีในเรื่องของการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลิยับลุวะกุม นะแต่การปฏิบัติความดีในโลกดุนยาเนี่ยมันเต็มไปด้วยบททดสอบ อะไรคือบททดสอบสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราทั้งหมด คือบททดสอบ นะครับ คนที่มีครอบครัว สามีคือบททดสอบ ภรรยาคือบททดสอบลูกคือบททดสอบ นะครับทรัพย์สินคือบททดสอบ การงานการประกอบอาชีพทั้งหมดคือบททดสอบ การอยู่ร่วมในสังคม ทั้งหมดคือบททดสอบมนุษย์อยู่ในโลกดุนยาเต็มไปด้วยบททดสอบและบททดสอบเหล่านี้จะทำให้เกิดความวุ่นวาย จะทำให้เกิด ความสับสน จะเอาเวลาของมนุษย์เอาสติปัญญาของมนุษย์เอาความรู้สึกของมนุษย์ เมื่อความรู้สึกสติปัญญา เวลาของเขาต้องไปอยู่กับความวุ่นวายไปอยู่กับบททดสอบสิ่งที่เขาจะสูญเสียคืออะห์ซานุอามาลา ภารกิจหลักที่พระองค์ได้มอบให้กับมนุษย์ ในวันที่เขามามีชีวิตในโลกดุนยาเรื่องเดียวก็คือการงานที่ดีก็คือการอิบาดะห์การภักดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งเหล่านี้จึงสูญหายไปจากชีวิตสูญหายไปจากครอบครัวสูญหายไปจากสังคม เพราะอะไรเพราะ เรา ไม่ผ่านบททดสอบเราอยู่กับบททดสอบและเราไม่สามารถที่จะ จัดการกับอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับชีวิตเพื่อเราได้เป็นบ่าวที่ดีเป็นบ่าวที่ ปฏิบัติอามันดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ได้นะครับ กอลันมุฮัมมัดอิบนุอัจลานนะครับ ท่านมุฮัมมัดบินอัจลานได้กล่าวว่าวะลัมยะกุนอัลลอฮ์ไม่ได้กล่าวว่าอักซารุอามาลา อะแต่อัลลอฮ์กล่าวว่าอะห์ซานุอามาลา การงานที่เลิศที่สุดดีที่สุดแต่พระองค์ไม่ได้กล่าวว่าอักซารุอามาลาการงานที่มาก นะครับพระองค์ไม่ได้กล่าวว่าอักซารุอามาลา สู่เจ้าต้องปฏิบัติการงานให้มากที่สุด พระองค์ไม่ได้กล่าวอย่างนั้นแต่พระองค์บอกว่าอะห์ซานุอามาลา จะต้องเป็นการงานที่ดีที่สุด นะครับการงานที่เราปฏิบัติและก็ต้องปฏิบัติให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้น สิ่งที่อยากจะฝากกับพี่น้องในคืนนี้นะครับ การปฏิบัติหน้าที่ของเราอาจจะมีข้อบกพร่อง นะครับ อาจจะไม่สมบูรณ์ เราอาจจะถูกทดสอบ และเราอาจจะ จัดการกับเวลาของเรา ไม่เต็มรูปแบบบางครั้งในในขณะที่เราไปยืนนมาซเนี่ย ในขณะที่เรานมาซก็จะมีเรื่องอื่นๆเข้าไปเกี่ยวโยงกับเราเข้าไปอยู่ในความรู้สึกของเรา เรื่องรถเรื่องบ้านเรื่องลูกเรื่องต่างๆเข้าไปอยู่ ในขณะที่เรานมาซ นั่นเชี้เห็นว่าบททดสอบที่มัน ที่เราเผชิญกับมันในแต่ละวันนะมันเกี่ยวโยงกับความรู้สึกของเราเมื่อเราไปยืนต่อหน้าอัลลอฮ์ในขณะที่เรานมาซเราไม่สามารถที่จะทำให้การนมาซนั้นอะห์ซานุอามาลา เป็นการนมาซที่ดีได้ นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นณวันนี้ การนมาซที่ดีอะห์ซะนุอามัลา นมาซที่มีสมาธิการนมาซที่มุ่งไปสู่การ ภักดีกับอัลลอฮ์มีเจตนาเพื่ออัลลอฮ์ และมีสมาธิในการนมาซ นะครับ การงานเหล่านั้นบางครั้งได้ ได้เสียหายไปด้วยกับภารกิจ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ที่เราจะต้องวุ่นวายที่เราเราจะต้องเผชิญและเราจะต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่สิ่งที่เราต้องการจากเราก็คือการงานที่ดี แต่ละครั้งที่เรามายืนต่อหน้าอัลลอฮฺ มายืน ในการนมาซนะครับทำอย่างไรที่จะให้การงานของเราการนมาซของเราการถือศีลอดของเราหรืออิบาดะห์ในรูปแบบอื่นๆเนี่ยให้อยู่ ในสมาธิที่ มีความสงบนิ่งนะครับแล้วก็ทำให้ความรู้สึกของเรานั้นมีความผูกพันกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อยากจะฝากกับพี่น้องทุกคนนะครับ ในตอนท้ายของอายะห์วะฮุวัลอาซีซุลกอฟูร นะครับ อัลอาซีซ พระองค์คือผู้ที่ทรงเกียรติ อัลกอฟูรผู้ทรงอภัยยิ่ง นะครับ กอฟูรลิมัน ตาบะอิลัยฮิวะอานาบะบะดะมาอัศอฮุวะคอลฟะอัมรฮุ อัลลอฮ์กอฟูรผู้ทรงอภัย กับผู้ที่กลับตัว นะเรากระทำความผิด อานาบะ และเราสำนึกผิด ขออภัยโทษจากอัลลอฮ์มาอัซอฮุสิ่งใดที่เราฝ่าฝืนกับอัลลอฮ์วะมาคอลฟะอัมรฮูสิ่งใดที่เราฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ เราขออภัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์คือผู้ทรงอภัยยิ่งด้วยเกียรติของพระองค์และด้วย ความเมตตาของพระองค์พระองค์ก็จะอภัยในสิ่งที่เราปฏิบัติฉะนั้น สิ่งที่จะเติมเต็มให้กับอามันของเรา นะครับหรือข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ในอามันที่เราจะต้องทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราต้องขอบคุณกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการอิสติฆฟาร สำนึกผิดขออภัยโทษในข้อผิดพลาดในสิ่งที่เราผิดพลาดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เราฝ่าฝืนที่เรา ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺ ที่เราแอบไปทำความผิดแอบไปคิดในสิ่งที่ไม่ดี หรือเราอาจจะ ถึงขั้นไปสู่การชิริกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะนี้ซึ่งเป็นทางออกให้กับมนุษย์ทุกคนก็คือการเตาบัต การขออภัยโทษสำนึกผิดและขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมได้นำมาพูดคุยกับพี่น้องเพื่อให้เราได้เห็นถึงความสำคัญของอายะแต่ละอายะนะครับ อย่างน้อยๆนะครับจิตใจของเราก็จะได้มีความผูกพันกับอัลกุรอานอยู่ต่อเนื่องเราใช้เวลาแต่ละวันเนี่ยเพื่อนั่งทำความเข้าใจและก็ศึกษาในสิ่งที่มีในอัลกุรอาน นะเพื่อยกระดับจิตใจของเราให้มีความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ เพื่อยกระดับหัวใจของเราเนี่ยให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์เพื่อเราได้รู้จัก คุณลักษณะต่างๆของอัลลอฮ์และได้เห็นถึงภารกิจของพระองค์และได้เห็นถึง ความดื้อดึงนะครับที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราและเราได้มีทางออกกับชีวิตก็คือการได้เตาบัตขออภัยโทษกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ อยากจะฝากกับพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับรายละเอียดอื่นๆก็อยากให้พวกเราไป ศึกษา จาก ตัฟซีรนะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอาหรับนะพี่น้องไป นั่งทำความเข้าใจแล้วก็ทบทวนอายะห์เหล่านี้บ่อยๆอย่าอ่านผ่านเพียงครั้งเดียว อย่าทำความเข้าใจเพียงครั้งเดียวนะครับเราจะต้องอ่านผ่านครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ละครั้งที่เราอ่านผ่านเราก็จะเจอความหมายเราจะเจอความเข้าใจใหม่ๆ ในสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอาน นะครับอัลกุรอานคือชีวิตของพวกเราทุกคนคือชีวิตของมุมิน คือวิถีชีวิตของผู้ที่ศรัทธากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าหากว่าเราขาดซึ่งอัลกุรอานก็เหมือนกับปลาที่ขาดน้ำนะครับ ซึ่งไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ มุมินก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราขาดซึ่งอัลกุรอานขาดการศึกษาอัลกุรอานเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นเหี่ยวเหี่ยวเฉา นะทำให้เราเป็นบุคคลที่ไม่มีความสดชื่นนะไม่มีความกระตือรือร้นในการที่จะ ทำหน้าที่ อะฮซะนุอะมาลาในการปฏิบัติอามัลที่ดีนะครับก็ขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ สิ่งใดที่ผิดพลาดนะครับก็ขออิสติฆฟาร์กับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งใดที่มีประโยชน์นะหวังว่า ผมเป็นคนแรกนะที่จะได้รับประโยชน์จากสิ่งที่ผมได้นำมาพูดคุยได้อ่านร่วมกับพี่น้องทุกคน วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์